Clash of Clans เกมมือถือแนววางแผนสุดโด่งดังที่ทำให้ผู้เล่นทั่วโลกต่างก็ติดกันงอมแงมมานักต่อนักแต่เมื่อเวลาผ่านไปเกมนี้ก็เริ่มเลือนลางหายไปจากสารบบ จนผู้คนเนี่ยแทบจะลืมการมีตัวตนของมันไปแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้กัน หรือจริงๆแล้วมันไม่ได้หายไปไหนกันแน่ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยไปหาคำตอบพร้อมกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ ก่อนอื่นเลย เราก็อยากจะขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับสตูดิโอผู้สร้างเกม Clash of Clans กันก่อน โดยสตูดิโอดังกล่าวนั้นก็คือ Supercell สตูดิโอสร้างเกมมือถือสัญชาติฟินแลนด์ แต่ก่อนที่จะมีบริษัทอย่าง Supercell สองผู้ก่อตั้งหลัก อย่างมิโก้และอินกาก็เคยทำงานอยู่ในวงการเกมมือถือมาก่อน ทั้งคู่รู้จักกันจากบริษัทที่มีชื่อว่าซูเมอาซึ่งมิโก้เนี่ยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งในปี 1999 ส่วนอิลกาเข้ามาเป็น CEO ในปีถัดมาซูเมียถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ไม่น้อย เพราะว่าในปี 2003 บริษัทเนี่ยมีกำไรเกินกว่า1ล้าน2แสนยูโร และปีต่อมาบริษัท Digital Chocolate จากอเมริกาได้เข้าซื้อกิจการทำให้ซูมิยากลายเป็นสำนักงานใหญ่ของ Digital Chocolate ในฟินแลนด์ พร้อมกับแต่งตั้งอิลกาเป็นผู้จัดการประจำยุโรป ขณะเดียวกันมิโก้ก็ได้รับตำแหน่งเป็น Creative Director ทั้งสองคนทำงานอยู่ได้ไม่นานหลังจากการเทคโอเวอร์พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะจับมือพากันลาออก โดยหลังจากออกจากบริษัทอิลกาเนี่ยก็ทำงานให้กับบริษัทลงทุน ที่มีชื่อว่า Lifeline Venture แต่เขาเนี่ยยังมีความฝันอยากสร้างบริษัทเกมที่ผู้บริหารจะไม่เข้ามายุ่งกับงานของนักพัฒนา เขาจึงรวมตัวกับมิโก้และเพื่อนในวงการอีก 4 คน เพื่อก่อตั้งบริษัท Supercell ขึ้นมาในปี 2010 ที่เมืองเอสโปประเทศฟินแลนด์ ทั้งสองคนเนี่ยลงทุนเริ่มต้นด้วยเงิน 250,000 ยูโร และได้รับเงินสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐบาลฟินแลนด์ในชื่อเทเกสอีก 400,000 ยูโร รวมถึงการลงทุนจาก Lifeline Venture ด้วย ต่อมา Supercell ยังได้รับเงินทุนเพิ่มจากนักลงทุนรายอื่น รวมเป็นเงินกว่า 750,000 ยูโรด้วยกัน จากนั้นเกมแรกที่ Supercell พัฒนาคือเกมออนไลน์แนว MMO ในชื่อ Gunshine ที่สามารถเล่นทั้งบน Facebook และก็บนมือถือ ซึ่งเกมนั้นก็ใช้เวลาพัฒนาเพียงแค่ 8 เดือน หลังจากเกมนี้เสร็จ บริษัทก็ได้รับเงินลงทุนก้อนใหญ่จาก Accel Partner เป็นจำนวนเงินกว่า 8 ล้านยูโร ซึ่งผู้ให้ทุนเนี่ยก็เป็นบริษัทเดียวกันกับที่เคยลงทุนใน Rovio ผู้สร้างเกม Angry Bird อีกด้วย นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของ Supercell ที่จะเติบโตเป็นหนึ่งในบริษัทเกมมือถือ ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกในเวลาต่อมา โดยเกมแรกอย่าง Gunshine ก็ถือได้ว่าเป็นเกมที่ออกมาได้ตรงกับตามที่ Supercell ต้องการ เพราะพวกเขามองว่าเกมเกมหนึ่งไม่ควรถูกจำกัดไว้เพียงแค่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งแต่มันควรจะเล่นได้หลายแพลตฟอร์ม เพื่อให้คนสามารถสนุกร่วมกันได้ หรือเรียกง่ายๆว่า Supercell เป็นบริษัทแรกๆ ที่เน้นทำเกมแนว cross play หรือว่า cross platform นั่นเอง แน่นอนเมื่อทีมงาน Supercell ได้รับเงินสนับสนุนจำนวนมหาศาล มันก็ให้พวกเขาเนี่ยสามารถต่อยอดแนวคิดที่จะสร้างเกม original ของตัวเองขึ้นมา และเหตุการณ์ดังกล่าวก็กลายเป็นความสำเร็จที่สร้างรากฐานอันแข็งแกร่งให้กับพวกเขาได้อย่างยั่งยืน ตอนนั้นทีมพัฒนาเริ่มรู้สึกว่าเกมอย่าง Gunshine ซึ่งเป็น MMO crossplay นั้นถึงจะมีแนวคิดที่ดีแต่กลับซับซ้อนเกินสำหรับผู้เล่นทั่วๆไป นี่เลยพวกเขาเนี่ยตัดสินใจทิ้งทุกอย่างที่ไม่จำเป็นและไปเริ่มต้นจากศูนย์ โดยตั้งเป้าไว้ว่าเกมใหม่จะต้องเล่นง่าย สนุกได้ในเวลาสั้นๆ และทุกการตัดสินใจของทีมจะมาจากนักพัฒนาไม่ใช่ผู้บริหาร เพราะนักพัฒนายอมเข้าใจดีว่าความสนุกของเกมนั้นมันเป็นแบบไหนกันแน่ จากแนวคิดนี้เองจึงเกิดเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Hay Day เกมแนวจำลองฟาร์มที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แบบเรียบง่าย ทีมพัฒนาได้แรงบันดาลใจจากแนวคิดที่ว่าชีวิตในเกมควรจะสงบ สนุก และมีรางวัลตอบแทนทุกครั้งที่ได้ลงแรง เหมือนกับการดูแลฟาร์มจริงๆ ที่เห็นผลจากความพยายามทีละน้อย Hay Day เนี่ยเปิดตัวมาในปี 2012 และกลายเป็นเกมที่พลิกสถานการณ์ของ Supercell อย่างมหาศาล มันไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จในเชิงของรายได้ แต่ยังเป็นการพิสูจน์ว่าแนวทางเกมมือถือที่เน้นความเรียบง่าย เข้าถึงง่ายและเล่นได้เรื่อยๆ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ มันสามารถเข้าถึงผู้เล่นส่วนมากได้นั่นเอง ความสำเร็จของ Hay Day ทำให้ Supercell มีทุนและความมั่นใจพอจะสร้างเกมต่อไป เกมที่ต่อมาจะกลายเป็นหนึ่งในตำนานของวงการเกมมือถือ และนั่นก็ไม่ใช่เกมไหน นอกจาก Clash of Clans Clash of Clans เดิมทีมีชื่อว่า Project Magic เกิดขึ้นจากไอเดียของทีมเล็กๆใน Supercell ที่อยากเอาความรู้สึกจากเกมแนวสร้างเมืองและบริหารจัดการเมืองมาแปลงเป็นเกมแนววางกลยุทธ์ที่เล่นบนมือถือได้ง่าย ไอเดียก็เริ่มมาจากความสำเร็จของ Hay Day ที่พิสูจน์แล้วว่าเกมเรียบง่าย แต่ก็ทำให้ผู้เล่นติดกันได้งอมแงม ทีมเลยคิดว่าถ้าเอาการสร้างฐานแบบฟาร์มผสมกับความตื่นเต้นของการบุกโจมตีและป้องกัน จะทำให้เกิดเกมมือถือที่เล่นสนุกได้ทุกวัน แถมเกมนี้เนี่ยยังมีการใช้ asset หลายๆอย่างจาก Hay Day อีกด้วย แรงบันดาลใจหลักก็มาจากเกมออนไลน์แนวสร้างฐานในยุคก่อน เช่น Backyard Monster และก็ Travian ซึ่งเน้นการวางแผนสร้างป้อม ป้องกันทรัพยากร และโจมตีผู้เล่นคนอื่น นี่เลยทำให้ Supercell อยากนำแก่นของเกมเหล่านั้นมาปรับให้เหมาะกับเกมมือถือ ให้เล่นเป็นช่วงสั้นๆได้ แต่ยังต้องมีความลึกซึ้งให้ผู้เล่นคิดกลยุทธ์ นอกจากนั้นทีมยังเอาแนวทางศิลป์จากเกมเก่าๆ บน Super NES และตู้เกม arcade มาผสมทำให้ภาพของเกมมีสีสันสดใส และรู้สึกคุ้นเคยสำหรับคนเล่นเกมรุ่นเก่า ตอนเริ่มพัฒนาทีมตั้งใจให้เกมมีสไตล์ภาพการ์ตูนเต็มรูปแบบแบบเดียวกับ Hay Day แต่จากการทดสอบกับกลุ่มผู้เล่นบางส่วน ทีมพบว่าลุคการ์ตูนเต็มๆอาจทำผู้เล่นสาย hardcore รู้สึกว่าเกมดูเด็กเกินไป จึงปรับโทนภาพให้เข้มขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงความเป็นมิตรและสดใสของ Supercell ไว้ด้วย นอกจากนี้การพัฒนาได้รับผลประโยชน์มาจากงานและ asset ที่ทำไว้ใน Hay Day บางส่วน ช่วยให้กระบวนการทำงานเร็วขึ้น และแสดงถึงอัตลักษณ์ที่ต่อเนื่องระหว่างผลงานของบริษัท ตามคำเล่าของทีมพัฒนาเกมใช้เวลาพัฒนาเพียงประมาณ 6 เดือนเท่านั้น และตลอดช่วงการพัฒนา ระบบการเล่นหลักเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปไม่มาก นี่เป็นโครงการที่ดำเนินได้อย่างราบรื่น ทีมงานไม่เจออุปสรรคใหญ่ๆ เพราะทีมมีแนวทางชัดเจนตั้งแต่ต้นทำให้สามารถโฟกัสที่การขัดเกลา gameplay ได้ทันที ในช่วงแรก Clash of Clans ถูกออกแบบให้เป็นเกมออนไลน์ PvP เท่านั้น เพื่อให้หัวใจของเกมอยู่ที่การปะทะระหว่างผู้เล่นด้วยกันเอง แต่จากการทดสอบก็กลายเป็นว่าผู้เล่นบางกลุ่มต้องการเล่นโหมดเล่นคนเดียวเพื่อฝึกฝน และเก็บสะสมทรัพยากรโดยไม่ต้องเผชิญกับศัตรูจริงเสมอไป นี่จึงทำให้ทีมงานตัดสินใจเพิ่มโหมดผู้เล่นคนเดียวเข้ามา เพื่อเป็นทางเลือกกับผู้เล่น ค่อยๆ เรียนรู้ระบบก่อนลงสนามเจอกับผู้เล่นจริงๆ ในด้านของ gameplay นั้น Clash of Clans เป็นเกมแนว RTS ที่ผสมผสานระหว่างการสร้างเมืองและการทำสงครามอย่างลงตัว ผู้เล่นเริ่มต้นจากหมู่บ้านเล็กๆ ที่แทบไม่มีอะไรเลย ก่อนจะค่อยๆพัฒนาไปสู่เมือง ที่เต็มไปด้วยป้อมปราการ กำแพง และกองทัพอันแข็งแกร่ง เป้าหมายของเกมคือการสร้างฐานให้มั่นคง ควบคู่กับการโจมตีฐานของผู้เล่นคนอื่น เพื่อแย่งชิงทรัพยากร ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ที่มีผู้เล่นนับล้านทั่วโลก แข่งขันกันอยู่ตลอดเวลา การสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านของคนงาน ที่เก็บทอง โรงฝึกทหาร หรือป้อมปืนป้อมการล้วนต้องใช้ทรัพยากรหลักอยู่ 2 อย่าง คือทองและ elixir ซึ่งสามารถผลิตได้จากสิ่งปลูกสร้างภายในหมู่บ้าน หรือว่าปล้นมาจากผู้เล่นคนอื่น การบริหารทรัพยากรจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะทุกการอัปเกรดต้องใช้ทรัพยากรและเวลาในโลกจริง บางสิ่งปลูกสร้างอาจใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่บางอันเนี่ยก็อาจจะต้องรอเป็นวันๆเพื่อให้อัปเกรดเสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นความอดทนและการวางแผนระยะยาว จึงเป็นสิ่งที่ผู้เล่นต้องรู้เอาไว้ เมื่อฐานเริ่มมั่นคงขึ้น ผู้เล่นจะได้เริ่มเข้าสู่การสร้างกองทัพที่มีความหลากหลายและก็ซับซ้อน ทหารแต่ละประเภทเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัว เช่นนักรบคนเถื่อนที่แข็งแรงและโจมตีเร็ว นักธนูที่ยิงได้จากระยะไกล หรือว่ามังกรที่บินข้ามกำแพงได้อย่างอิสระ ทุก unit เนี่ยมีจุดแข็งและก็จุดอ่อนที่แตกต่างกัน การเลือกใช้ทหารให้เหมาะสมกับรูปแบบของฐานศัตรูจึงเป็นหัวใจของการวางกลยุทธ์ นอกจากนี้ยังมีระบบเวทมนต์ที่ช่วยเสริมการรบ เช่นเวทหิวที่ฟื้นฟูพลังชีวิตให้ทหาร หรือว่าเวท Raid ที่เพิ่มความเร็วและพลังโจมตี แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ Clash of Clans แตกต่างจากเกมวางแผนทั่วไปก็คือ การรวมพลังของผู้เล่นผ่านระบบ clan ผู้เล่นสามารถรวมตัวกันเป็นกลุ่มช่วยเหลือกันในการบริจาคทหาร หรือร่วมกันออกศึกในสิ่งที่เรียกว่า Clan War แต่ละคนใน clan จะมีฐานของตัวเองให้ศัตรูโจมตี และจะมีโอกาสในการบุกจำนวนจำกัดครั้ง คะแนนจะถูกนับจากจำนวนดาวที่ได้จากการบุก เช่นการทำลายฐานศัตรูบางส่วนก็จะได้ 1 ดาว การทำลาย Town Hall ก็จะได้อีก 1 ดาว และหากสามารถทำลายทุกอย่างได้จนราบคาบ ก็จะเอา 3 ดาวไปเลย การทำศึกแบบนี้ไม่เพียงแต่ต้องการความสามารถเฉพาะตัวเท่านั้น แต่ยังต้องอาศัยการร่วมมือ การวางแผนร่วมกัน และการสื่อสารที่ดีในทีม ในขณะเดียวกันเกมก็ไม่ได้จำกัดให้ผู้เล่นต้องแข่งขันกับคนอื่นเสมอไป เพราะว่ายังมีโหมดเล่นคนเดียวที่ให้ผู้เล่นได้ฝึกฝน และทดลองกลยุทธ์กับฐานของศัตรูที่ควบคุมโดย AI โหมดนี้มอบรางวัลเป็นทรัพยากรเพิ่มเติม ช่วยให้ผู้เล่นพัฒนาฐานของตนเองต่อไปได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการต่อสู้จริงมากเกินไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือทุกระบบใน Clash of Clans ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แยกขาดจากกันเลย การก่อสร้าง การผลิตทรัพยากร การสร้างกองทัพ และก็การเข้าร่วม clan ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของวงจรเดียวกัน ที่ส่งผลต่อกันและกัน หากฐานแข็งแกร่ง ก็สามารถป้องกันทรัพยากรจากการปล้นได้ดี หากมีกองทัพที่ดี และ clan ที่เหนียวแน่น ก็สามารถชนะสงครามและได้รางวัลมหาศาลกลับมาใช้พัฒนาฐานต่อได้ ดังนั้นการเล่นจึงเต็มไปด้วยแรงจูงใจ ให้ผู้เล่นกลับเข้ามาทุกวันเพื่อเก็บผลผลิตอัปเกรดสิ่งปลูกสร้างและรวมตัวกันต่อสู้กับเพื่อนใน clan ด้วยระบบที่เชื่อมโยงกันอย่างลงตัวระหว่างความคิดเชิงกลยุทธ์การบริหารเวลาและการร่วมมือกันในชุมชนผู้เล่น Clash of Clans จึงไม่ได้เพียงแค่เกมสร้างเมืองหรือเกมรบธรรมดาแต่มันคือโลกจำลองที่ผู้เล่นต้องใช้ความคิดความอดทนและความร่วมมือเพื่อสร้างอาณาจักรของตนเองให้ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ทีม Supercell ใช้เวลาพัฒนาเกม Clash of Clans อยู่ราวๆครึ่งปีพวกเขาเนี่ยก็เปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการครั้งแรกบนระบบ iOS เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ปี 2012 และต่อมาได้เปิดให้เล่นบน Android ในเดือนตุลาคมปี 2013 การเปิดตัวครั้งนั้นอาจจะดูเงียบๆเมื่อเทียบเกมมือถือเกมอื่นในช่วงเวลาเดียวกันแต่เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากการเปิดให้บริการตัวเกมกลับได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วเกินคาดโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปซึ่งผู้เล่นจำนวนมากต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นเกมที่เล่นแล้วหยุดไม่ได้เพราะมีทั้งความเรียบง่ายในการเริ่มเล่นและความลึกในการวางแผนการรบในเวลาเพียงไม่กี่เดือน Clash of Clans ก็ไต่ขึ้นสู่ตำแหน่งเกมฟรีที่ทำรายได้สูงสุดบน App Store ของสหรัฐและรักษาตำแหน่งนั้นไว้ได้นานนับปีตัวเลขจากนักวิเคราะห์อย่าง Apple Annie และ Sensor Tower ระบุว่าภายในปี 2013 เพียงแค่ปีเดียวเกมนี้ทำรายได้มากกว่า 892 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 30,000 ล้านบาทซึ่งถือเป็นตัวเลขที่เหนือความคาดหมายสำหรับเกมมือถือในยุคนั้นและภายในปี 2014 Clash of Clans ก็กลายเป็นเกมทำรายได้สูงสุดในโลกทั้งบน iOS และก็ Android รวมกันสิ่งที่น่าสนใจก็คือเกมนี้ไม่ได้เกมแบบขายครั้งเดียวเกมเต็มหรือเปิดให้สมัครรายเดือนเพื่อรับสิทธิพิเศษแบบเกมออนไลน์ทั่วไปแต่ตัวเกมใช้ระบบ freemium ที่เปิดให้ดาวน์โหลดฟรีและสร้างรายได้จากการซื้อไอเทมภายในเกมเช่นการซื้อเพชรเพื่อเร่งเวลาในการสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือการซื้อทรัพยากรพิเศษเพื่ออัปเกรดฐานได้เร็วขึ้นระบบนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลเพราะผู้เล่นจำนวนมากยอมจ่ายเงินจริงเพื่อประหยัดเวลาในการรอทั้งที่ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวแต่ใครมันจะอยากไปรอกันล่ะจริงไหมนอกจากนี้ในช่วงปี 2015 Supercell ประกาศว่า Clash of Clans สร้างรายได้ให้บริษัทเฉลี่ยวันละกว่า 5 ล้านดอลลาร์หรือ 150 ล้านบาทนับเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการเกมมือถือขณะเดียวกันจำนวนผู้เล่นประจำก็สูงถึงหลายสิบล้านคนทั่วโลกและในปีเดียวกันนั่นเอง Clash of Clans ก็ยังติดอันดับหนึ่งของเกมมีรายได้สูงสุดในบริษัทของ App Store อีกด้วยสาเหตุที่ Clash of Clans ประสบความสำเร็จอย่างมากไม่ได้มีเพียงแค่ระบบเกมที่สนุกหรือภาพกราฟิกที่ดูเป็นมิตรเท่านั้นแต่มันยังมาจากวงจรเกมที่ไม่มีสิ้นสุดที่กระตุ้นให้ผู้เล่นกลับมาเล่นทุกวันเช่นการเก็บทรัพยากรอัปเกรดสิ่งปลูกสร้างหรือเข้าร่วมสงครามทุกครั้งที่ผู้เล่นล็อกอินกลับมาเกมจะมีบางอย่างให้ทำเสมอไม่ว่าจะเป็นการป้องกันฐานจากศัตรูการแก้แค้นหรือการเข้าร่วมกิจกรรมประจำฤดูกาล Supercell เนี่ยยังเก่งมากในการอัปเดตเกมอย่างต่อเนื่องเพิ่ม unit ใหม่ๆและกิจกรรมพิเศษเพื่อไม่ให้ผู้เล่นรู้สึกเบื่อแถมมันยังกลายเป็นเหมือนต้นแบบให้กับเกมบริหารเมืองบนมือถือยุคต่อมาอีกด้วยผลลัพธ์ก็คือ Clash of Clans นั้นไม่เพียงกลายเป็นเกมมือถือยอดนิยมแต่มันยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งเกมมือถือที่แสดงให้เห็นว่าเกม mobile นั้นสามารถทำเงินระดับพันล้านดอลลาร์ได้โดยไม่ต้องใช้โมเดลขายขาดแบบเกมคอนโซลแต่อย่างใด นอกจากความสำเร็จของ Clash of Clans ยังทำให้ Supercell กลายเป็นบริษัทที่มูลค่าสูงสุดแห่งหนึ่งในวงการเกมโลก จนในปี 2016 บริษัท Tencent จากประเทศจีน ได้เข้าซื้อหุ้นใหญ่ของ Supercell ด้วยมูลค่ากว่า 8,600 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 280,000 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นหนึ่งในการซื้อกิจการเกมที่ใหญ่ที่สุดในบริษัทครั้งหนึ่งเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามรายได้มหาศาลของ Clash of Clans นั้นมาจากสิ่งไหนไปไม่ได้เลย นอกเสียจาก Microtransaction ซึ่งปัญหาเรื่อง Microtransaction หรือว่าการซื้อของภายในเกมในเกม Clash of Clans นั้นก็ส่งผลต่อประสบการณ์การเล่นอย่างชัดเจน แม้เกมจะเปิดให้เล่นฟรี แต่ระบบการซื้อเพชรหรือไอเทมพิเศษก็กลายเป็นสิ่งที่ผู้เล่นต้องเจออยู่บ่อยครั้ง บางครั้งเนี่ยจะมีpop-up โปรโมชั่นเติมเงินเด้งขึ้นมากวนใจ เสมือนบังคับให้พิจารณาซื้อของ สิ่งนี้ทำให้เกมที่ควรจะเป็นเกมวางแผนและสนุก กลับถูกแทรกด้วยความกดดันทางการเงิน แม้ว่าผู้เล่นจะไม่อยากจ่ายเงินจริง ก็ยังต้องรับมือกับการแจ้งเตือนและโฆษณาภายในเกมอยู่เรื่อยๆ อีกทั้งยังมีปัญหาในเรื่องของความไม่สมดุลของผู้เล่น เพราะผู้เล่นบางคนเลือกจ่ายเงินจำนวนมาก เพื่อเร่งการสร้างหมู่บ้านหรือว่าการอัปเกรด unit ให้เร็วกว่าปกติ ผู้เล่นกลุ่มนี้เนี่ยจะถูกเรียกว่าเป็นวาฬ ซึ่งเหล่าวาฬเนี่ยสามารถบุกมาตีผู้เล่นสายฟรีได้แบบยับ win rate เนี่ยแทบจะ 100%แน่นอนการเจอกับผู้เล่นที่มีความได้เปรียบสูง ย่อมทำให้เกมที่ควรจะพึ่งฝีมือและกลยุทธ์กลับกลายเป็นการแข่งขันเรื่องเงินแทน และยังทำให้ผู้เล่นสายฟรีบางคนรู้สึกท้อแท้และยอมแพ้ไปก่อนเวลา สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าแม้ Clash of Clans จะเป็นเกมที่เข้าถึงง่ายและสนุก แต่ระบบ Microtransaction ก็สามารถสร้างอุปสรรคต่อความสนุกและความยุติธรรมของเกมได้อย่างชัดเจน ผู้เล่นจึงต้องปรับตัวและหากลยุทธ์ของตัวเอง เพื่ออยู่รอดในโลกที่มีทั้งผู้เล่นฟรี และผู้เล่นที่ลงทุนเงินจริงอยู่ร่วมกัน หลังจากความสำเร็จอย่างล้นหลามของ Clash of Clans ทาง Supercell ก็ได้พัฒนาเกมอย่าง Clash Royale ซึ่งเป็นเกมแนว RTS ที่ใช้การ์ดเป็นตัวกลาง ผู้เล่นต้องวางแผนส่ง unit และเวทมนต์ไปโจมตีป้อมของฝ่ายตรงข้าม พร้อมกับป้องกันป้อมของตัวเองในเวลาเดียวกัน เกมนี้เนี่ยผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ในการจัด deck และการวางแผนเชิงกลยุทธ์ในสไตล์ Tower Defense ทำให้ผู้เล่นไม่เพียงแต่ต้องมีไหวพริบแต่ยังต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วในทุกการโจมตีและการป้องกัน จึงไม่แปลกใจเลยที่เกมนี้จะได้รับความสนใจจากผู้เล่นทั่วโลกตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัว อย่างไรก็ตามแม้เกมจะได้รับเสียงตอบรับในเชิงบวก และมีผู้เล่นใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อผ่านไปสักระยะ ตัวเกมเนี่ยก็ต้องเผชิญกับกระแสวิจารณ์เกี่ยวกับระบบ Pay to Win อีกครั้ง เพราะผู้เล่นที่ยอมจ่ายเงินจริง สามารถอัปเกรดการ์ดให้แข็งแกร่งกว่าผู้เล่นสายฟรีได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระดับการ์ดหรือว่าตัวละครพิเศษทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถโจมตีหรือป้องกันได้เหนือกว่าผู้เล่นที่ไม่ได้จ่ายเงิน การแข่งขันที่ควรจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์และทักษะจึงถูกลดทอนลงไป ผู้เล่นสายฟรีเนี่ยต้องใช้เวลาและความพยายามมากกว่ามาก ในการสะสมการ์ดและอัปเกรดให้ทันกับคู่แข่งที่เป็นวาฬกระเป๋าตุง อีกปัญหาหนึ่งที่ผู้เล่นสายฟรีมักจะเจอก็คือความไม่สมดุลของ matchmaking เพราะบางครั้งเกมจะจับคู่ผู้เล่นที่มีระดับการ์ดต่างกันมากทำให้ฝ่ายที่จ่ายเงินจริง สามารถเอาชนะได้ง่าย และผู้เล่นฟรีรู้สึกท้อแท้หรือถูกบังคับให้จ่ายเงินเพื่อแข่งขันต่อไป ซึ่งทำให้ความสนุกและความท้าทายที่ควรเกิดจากทักษะและกลยุทธ์กลายเป็นการแข่งขันเรื่องเงินแทน สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าแม้ Supercell จะออกแบบเกมให้เข้าถึงง่ายและสนุก แต่ระบบ Microtransaction ยังคงสร้างความได้เปรียบที่ชัดเจนให้กับผู้เล่นที่จ่ายเงินจริง และส่งผลกระทบต่อความสมดุลและประสบการณ์ของผู้เล่นฟรีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่เป็นเสือนอนกิน รับเงินแสนล้านบาทมาเป็นเวลานาน ในที่สุดปี 2016 มันก็ได้มีเกมอย่างโปเกมอนโกออกมาเขย่าวงการเกมมือถืออีกครั้ง ด้วยความแปลกใหม่พ่วงกับชื่อแฟรนไชส์ที่ทุกคนคุ้นเคยมันเลยทำให้เกมดังกล่าวได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว จนทำให้ความนิยมของเกมมือถือเจ้าตลาดทั้งหลายต่างก็ลดฮวบฮาบลงไป และหนึ่งในนั้นก็คือ Clash of Clans ด้วยเช่นเดียวกัน ในตอนนี้แม้ว่าบริษัทจะถูกขายกับ Tencent ไปแล้ว แต่ว่าตัวเกม Clash of Clans ก็ยังมีการอัปเดตออกมาอยู่เรื่อยๆหลายซีซั่น แต่ยิ่งตัวเกมดำเนินไปนานเท่าไหร่ ตัวเกมกลับแพ้ภัยตัวเองขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งภัยดังกล่าวก็คือเหล่าวาฬนั่นเอง จริงอยู่ที่ผู้คนที่เป็นวาฬคือแหล่งรายได้หลักของเกม แต่ในทางกลับกันมันก็เป็นสิ่งที่กีดกันผู้เล่นใหม่ไม่ให้เข้ามาสนุกกับตัวเกม เพราะว่าผู้เล่นใหม่ทั้งหลาย ถ้าอยากจะไล่ตามเหล่าวาฬให้ทันพวกเขาต้องใช้เวลาเล่นที่โคตรจะนาน หรือไม่ก็ต้องยอมเปย์แบบจุกๆเพื่อให้ตัวเองเทพทันชาวบ้าน ซึ่งแน่นอนว่าส่วนมากก็มักจะถอดใจและลบ Clash of Clans ทิ้งไปซะ มันก็เหมือนเป็นสภาวะมืดแปดด้านสำหรับ Supercell เพราะว่าถ้าจะอัปเดตตัวเกมให้มีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามา มันก็จะกลายเป็นว่ามีแต่วาฬที่เล่นไปวันๆในขณะเดียวกันถ้าปล่อยให้เกมมันรันต่อไปโดยไม่อัปเดตนั้น ก็จะกลายเป็นว่าวาฬก็จะไม่ยอมเปย์เงินให้อีก นี่เลยทำให้ผู้พัฒนาเลยจะอัปเดตคอนเทนต์เรื่อยๆ เพราะว่าอย่างน้อยพวกเขาเนี่ยก็ยังกินเงินจากเหล่าวาฬได้อย่างต่อเนื่อง และด้วยสาเหตุเหล่านี้มันก็เลยทำให้ความนิยมของ Clash of Clans ค่อยๆลดลงไปทีละน้อยทีละน้อย จนในปัจจุบันเราก็แทบไม่ได้ยินชื่อของมันซะแล้ว แถม Supercell เองก็ยังให้ความสนใจกับเกมอย่าง Brawl Stars มากกว่า เพราะว่าเกมนี้เนี่ยนอกจากจะมีฐานผู้เล่นที่เหนียวแน่น ตัวเกมเนี่ยยังมีการจัดแข่งขัน e-sport อีกด้วย และเพื่อนๆล่ะมีความทรงจำยังไงกับเกม Clash of Clans หรือไม่ ก็สามารถมาบอกพวกเราไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่องของเกมโปเกมอนโกก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ